เขามาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนเรามาเล่นกิจกรรมอาวุธประชิดเนาะ เป็นกิจกรรมอะไรไม่รู้อะก็เล่นไปเถอะก็ เป็นกิจกรรมที่เขาให้ตีกันแต่ว่ามีคนแบบเอามีดแบบว่าเอาเป็นยังไงอุ้ยอุ้ยนี่ไงพี่อ้วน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  พี่อ้วนเอ้ยไปแล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว โอ้ my god คือแบบว่า เต็มเลยอะ แบบ อาวุธประชิดนะเนี่ยทุกคนเฮ้ยเราอยากเอามีดว่ะแต่ว่ามันไม่มีว่ะ เฮ้ยเฮ้ย ไฮ มันแบบว่ามันมึนหัวยังไม่รู้อะมันบอกไม่ถูกเลย อีกคนมีคนตายแล้วมีคนสังหารเขาด้วย อ้าวจะมันจะเป็นเดโด อ้าวจะมัน โอ้ย มีคนยิงหัวกันด้วยนะแต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ อ้าวจะมันจะเป็นเดโด เดี๋ยว เราจะไปตีใครดีวะเนี่ยมันตีแบบมันแบบวิ่งเร็วมาก เนี่ยวิ่งเร็วมาก วิ่งแบบวิ่งเร็วมากแล้วเราก็ยังไม่ได้โดนเลยคอยดูเดี๋ยว ออร่ารูปฉันมันจะเป็นเดโด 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 แบบยังไม่มีใครตายเหรอ ออร่ารูปฉันมันจะเป็นเดโด มีคนออก มีคนออกจากเกมเว้ย ออร่ารูปจะมันจะเป็นเดโด เมื่อวานไปตีกันอะไรตรงนั้น ออร่ารูปจะมันจะเป็นเดโด ออร่ารูปมันจะเป็นเดโด เขาให้เป็นอุ้ยเราเจออะไรไม่รู้อะอันนี้เลยแล้วกัน มาดีไหน ไปละกูไม่เกี่ยวละกัน ไปแล้ว อะไรวะเนี่ยอะไรมาวะเนี่ย เจอยาเราเจอยา เฮ้ยเจอยาว่ะ เฮ้ยเจอนี่ด้วยเอาไปหมดเลย โอ้ยอะไรเนี่ย เจอยาแบบเยอะมาก อันนี้ก็ยา ขอพันยาก่อนได้ปะ โอ้ยอย่าเพิ่งพันยาเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันหรอ เฮ้ยเราเจอยา3กล่องแล้ว อุ้ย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  เพื่อนเราฆ่าคนได้เหรอหรือว่าอะไรใช่เพื่อนเรามั้ง ไปตรงนั้นเถอะ โอ้โห มาสีไหน มาสีไหน
พรุ่งนี้เช้าไปเปล่านะ
ไม่รู้สิ
ไปไม่ได้พรุ่งนี้พ่อไปขายของ
โอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยอะไรวะเนี่ยเยอะจัดเลย
ไปก็ไปขายของด้วยกัน
อุ้ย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  เมื่อไหร่เราจะฆ่าคนได้วันเนี้ย นี่ไงพี่หญิงอ้วนนั่นไงพี่หญิงอ้วน นั่นไงพี่หญิงอ้วนอยู่นั่น เฮ้ยแต่เราออกไปไม่ได้เราออกไปไม่ได้ โอ้ ยอุ้ยอุ้ยแบบมันชุลมุนมาก เดี๋ยวไม่รู้ตัวตายเลยนะเนี่ย แบบชุลมุนมากโอ้โหเว้ย ชุลมุนจริงๆอารารูมันกำลังจะรีโท
อ้วนไปที่อ้วน นอนโอ้โห
อารารูกำลังจะรีโท
ไปอีก
ยังไม่ได้ตายเลย จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดโอ้ยอะไรเนี่ย ดูสิหมอกมันจะมาแล้ว โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยเน็ตอุ้ยเน็ตฉันเมื่อกี้เน็ตแบบเบามากโอเคจบคลิปนี้ไปก่อนนะก็อย่าลืมพากันกดไลค์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย